กลัวดูไม่ดี เดี๋ยวเขาจะเห็นสิวฉัน เดี๋ยวเขาจะเห็นริ้วรอยของฉัน เดี๋ยวเพื่อนจะล้อ มีไหมมีไหม ใครเป็นบ้างกลัวดูไม่ดี ข้อนี้สำคัญมากเลย พี่ศักดิ์เองเคยติดอยู่ในข้อนี้มาเป็นปีๆ โอ๊ยไม่เอาอะเดี๋ยวฉันออกไปแล้วเดี๋ยว ฉันจะไม่หล่อเดี๋ยวเพื่อนจะล้อฉันนะ เดี๋ยวฉันทำอะไรผิดพลาดไปแล้วเขาจะว่าฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกลัวดูไม่ดีเป็นไหมใครกลัวดูไม่ดีบ้างพิมพ์มา เคยเป็นมาก่อน เคยติดเหมือนกัน เคยติดกับดักข้อนี้เหมือนกัน กลัวดูไม่ดี กลัวไม่หล่อ แต่ก่อนเป็นคนที่อายมากๆ ทุกวันนี้อย่างที่บอกก็ยังอายอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราควบคุมมันได้เนาะ เรารู้ว่าเราเป็นมืออาชีพอะเราต้องทำงาน คำว่ากลัวดูไม่ดีเนี่ย เอาจริงๆนะ เราเติบโตมากับการดูละครทีวีไง เราดูละครทีวี ดูรายการทีวีถูกไหม แล้วเราก็ติดภาพนั้นมาว่า เราดูหนังดูละครมา เราติดภาพมาว่า เฮ้ยพระเอกมันหล่อว่ะ แล้วก็ นางเอกมันต้องสวย พระเอกต้องหล่อใช่ไหมทุกอย่างจะต้องเป็น production โอ้โหเลิศหรูอลังการมาก เราติดภาพนี้มา พอเราจะมาทำเองเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้อง production สุดๆเลย มันต้องหล่อหล่อแบบณเดชน์ต้องสวยแบบยาย่าใช่ไหม แต่จะบอกว่าอย่างที่เราบอกเนี่ย เรามาให้คอนเทนต์ที่มีประโยชน์กับเขา เขาไม่ได้มาดูเรา เขามาฟังว่าเราอ่ะจะบอกความรู้อะไรเขาที่มันแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้ เขามาฟังเราเพราะอยากมาเอาความรู้เรา เขาไม่ได้มาเล็งสิวเรา เขาไม่ได้มาดูว่าเราจะหล่อหรือสวย นึกออกไหม ถ้าเขาอยากจะเสพความบันเทิง เสพความหล่อความสวยเขาไปดูละคร คอนเทนต์เป็นตัวดึงดูดจำได้ไหมพวกรายการทีวี พวกละครก็ดึงดูดคนที่อยากจะดูละคร คนที่ดูละครเขารู้อยู่แล้วเขาอยากดูละครเขาไปดูละคร ถูกไหม แต่ถ้าเราจะมาเอาความรู้เราพวกเรามาฟังครูพี่ศักดิ์อยู่เนี่ยเราคาดหวังแล้ว คาดหวังมาเอาความรู้ที่พรีเมียม ถูกปะไม่ได้มาคาดหวังว่าครูพี่ศักดิ์จะต้องหล่อแบบณเดชน์ถูกไหม ใช่ไหมคนเขาไม่ได้มาดูเรา เพราะอยากจะมาเอาความหล่อความสวยเขามาเอาคอนเทนต์ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าจะกลัวดูไม่ดี แล้วนี่เป็น trick เราอะออกมาเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อาจจะดูแลในส่วนของเราให้มันดูดีที่สุดแล้วกัน เท่าที่เราจะเป็นไปได้ เราเชื่อไหมว่าไอ้สิ่งที่เราคิดไปเองว่าเรากลัวดูไม่ดีอะอันนี้ลูกศิษย์เป็นหลายคนเลยนะ คืออันนี้เห็นมาเยอะอะสอนมาเยอะนึกออกไหม คือตอนแรกก็กลัวๆไม่กล้าออกหน้ากล้องไงไม่กล้าไลฟ์ไม่กล้าทำคลิปวิดีโอ แต่พอครั้งแรกผ่านไปแค่นั้นแหละ มาดูย้อนหลังแล้วแอบยิ้มอ่ะดูตัวเองย้อนหลังอ่ะแล้วก็อมยิ้มกุมกิมกุมกิมครูพี่ศักดิ์เห็นมาเยอะมาก แล้วก็เขาจะรู้สึก self-esteem มากว่าเขาก้าวผ่านความกลัวมาแล้ว มันเป็นความสุขที่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ อันนี้เรื่องจริงนะ การที่เราสามารถก้าวผ่านความกลัวเนี่ย มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้เนี่ย ความสุขตรงนี้มันเป็นความสุขที่เงินหาซื้อไม่ได้ แล้วมันเป็นอัตโนมัตินะ แบบว่า เราดูใครสักคนหนึ่งดูนานๆเราจะเกิดความชื่นชอบเขาอัตโนมัติโดยไม่รู้ตัวเหมือนเราถ้าพวกเราออกมาพูดอย่างเงี้ยที่ครูพี่ศักดิ์ทำเนี่ยออกมาถ่ายวิดีโอให้ความรู้สิ่งที่เราเชี่ยวชาญบ่อยๆบ่อยๆมันจะมีกลุ่มคนของเราที่อยากจะดูความรู้นี้ของเราอะแมทชิ่งกันเขาจะมาดูเราใช่ไหมนะดึงดูดกันเขาดูเราไปบ่อยๆอ่ะเขาจะชื่นชอบเรา ไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกาย acting หรืออะไร body word voice อย่างที่บอกไปเนี่ยเขาจะชื่นชอบเราทีละเล็กทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว แล้วจะหล่อเองจะดูดีเองจะสวยเอง แล้วมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> ลูกศิษย์ตอนแรกไม่กล้าอะไรไม่กล้าพูดหน้ากล้อง พอครั้งเดียวแค่นั้นแหละโอ้โหพอปลดล็อกครั้งเดียวแค่นั้นแหละคือติดล็อกมา50ปีนะบางคน50กว่าด้วยนะ พอปลดล็อกครั้งแรกแค่นั้นแหละให้ส่งการบ้าน ไลฟ์มันทุกวันเลยวันละหลายรอบเลยทีนี้ ห้ามก็ไม่ฟัง ทีนี้คือหยุดไม่ได้แล้วคือเริ่มสนุกไงเริ่มมันไงมันก้าวผ่านไปแล้วไงที่บอกว่า
เสียงหัวเราะที่ชอบ
<laughs> ติดตามความรู้แบบเข้าใจง่ายๆจากผมได้ที่ Facebook พี่ศักดิ์ ICT และช่อง YouTube พี่ศักดิ์ ICT พิเศษโดยเฉพาะช่อง YouTube นะครับสามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งรอไว้ได้เลยเพราะจะมีความรู้พิเศษแบบพรีเมียมไว้ให้พวกเรานะครับและสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนผมได้ที่ @ พี่ศักดิ์ ICT แล้วพบกันนะครับ